โกนหัวเข้าวัดเพื่อตัดปัญหา บวชเสียที่ดีกว่า คนเห็นหน้าคง เซ็ง ชื่อกล้องมานานคบคนพาลนักเลงบ้างเห็นโกเป็นคนเก่งเพ่งเล็งรังเกียจเหยียดยา
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
พบคนรัก
วันนี้จะมาบอกกล่าวประชาสัมพันธ์
เพื่อน
ถึงญาติสนิทมิตรสหายนะครับ
เรา
เสียประกาศิตและเสียวสันต์นะครับ ขอกราบลาอุปสมบทณพัทธสีมาวัดประชาไทย ในวันที่15และ16มิถุนายนนี้นะครับ
ทุกอย่าง
กราบขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
โอ้วัยรุ่น เอาผล
เดี๋ยว
บุญมา
และขอขอบคุณญาติพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ
เลย
ทำไมอ่ะ
ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่นะครับ
รุ่น2499ชนะ
พ่อใหญ่มา
โอ้ยรุ่นนั้น
คุณตาเล็ก
เลยนะ
แม่ใหญ่พัน
ดูรูปร่าง
แม่ใหญ่ยืน
ทำไม
ทำไม
แม่ยายหมาย
องค์จังเนี้ย
คุณแม่นาด
หัวเดียว
รวมไปถึงคุณณรงค์ฤทธิ์นะครับ คุณขวัญชัยคุณเจษฎาพร คุณทรงศักดิ์
โอ้วัยรุ่น
และก็คุณวุฒิชัยนะครับ
ละบุญมาฝากบัวตอนนี้
และก็ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานญาติพี่น้องจากคลองหาดด้วยนะครับ
หนังสือ
และที่ขาดไม่ได้นะครับขอบคุณทีมงานร้านประกาศิตแม็กซิ่ง
ว่า โหลา
แม็กยางราคามิตรภาพนะครับสี่แยกนิคมเกตเวย์นะครับ
โอ้นั้นเป็น ก็คือผู้ชาย
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันในงานครั้งนี้ครับ
บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอนนาคจิโกลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที
ถ้าศึกเมื่อไร ก็คงได้แฟนดีพวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชร่วมบุญ
ฝากด้วยนะครับทุกท่านนะครับ
ดูสินะ
ในวันที่ 15 และ 16 มิถุนายนนี้นะครับ
เอาเนื้อไปกินสิแถว
เสี่ยประกาศิตและเสี่ยวสันต์นะครับ
เป็นจิ๊กโก๋ยัง
กลับลาอุปสมบทแล้วนะครับ
จะเป็นขโมยอีก
ณ พัทธสีมาวัดประชาไทยนะครับ
แยะ
กับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ปิดแอร์
ร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้ด้วยกันครับ
เยี่ย
โกวัยรุ่น เอาผลบุญมาฝากบวชตอนนี้ดีมากบวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่ออวดโชว์ว่าจิโกล้างมือก่อนโกนั้นเป็นคนดื้อ โกคือผู้ชายที่ดี
บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอน นาคจิโกลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที ถ้าศึกเมื่อไร ก็คงได้แฟนดีพวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชร่วมบุญ
ปิดตำนานจิกโกไปเลย
แน่ยังจะมาพูดจิโกอีก